สวัสดีค่ะน้องหอมเบนนะคะ วันนี้น้องหอมก็มาที่ อะไร
สถานทูตพม่า
สถานทูตพม่านะคะ ตอนนี้น้องหอมก็มายืนอยู่ที่ตรงสถานีรถไฟฟ้านะคะ
มารับเอกสาร เซนหลุย
สลุยนะคะ ตรงที่น้องหอมไปคือ ตรงข้างล่างโน้นนะคะ จะเป็นสถานทูตนะคะ แต่ว่าเราได้บัตรคิวมาแล้วนะคะ คิวเรานี่คือ กว่าจะถึงนี่เป็น100 กว่าคิวนะคะ
105
ก็เลยต้องออกมาก่อนนะคะ
105
เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายนะคะข้างในนะคะแล้วน้องหอมไปยื่นเอกสารตั้งแต่เมื่อวันอังคารนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าให้มารับวันพฤหัสวันนี้ก็คือวันพฤหัสนะคะ 4 โมงเย็นนะคะ
4 โมงเย็น เราก็นึกว่า ได้รับเลยรีบมา
บอกว่ารีบมาแล้วก็มาปรากฏว่าต้องเอาบัตรจับบัตรคิวที่น้องหอมอยู่ที่ฝั่งสถานทูตเลยนะคะ
เปล่า จับไปคิว สถานทูตเลยฝั่งนู้น
เดี๋ยวน้องหอมจะให้ดูฝั่งไอ้ที่สถานีรถไฟนะคะนู้นนะคะ ใช่
นี่สถานีรถไฟฟ้านะครับ BTS สลุย ก็คือจะเป็นนี้แล้ว
เพราะว่าเสียงรถจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ติดถนนเลยนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงน้องหอมเท่าไหร่นะคะ เสียงรถมันจะมาเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าใกล้ๆถนนเลยนะคะ แต่ว่าน้องหอมไปจอดรถที่โรงแรมนะคะ แล้วก็เดินมา
โรงแรม ก็คือชั่วโมงละ50 บาท ตึกสีดำๆครับนั่นคือโรงแรมนั้นก็มีที่จอดเป็นลิฟต์ด้วย ที่จอดเป็นลิฟต์ด้วยครับ ตรงตึกดำๆครับ เตี้ยๆครับเป็นโรงแรมโรงแรมหนึ่ง แล้วก็มีที่จอดรถเป็นแบบขึ้นลิฟต์ ชั่วโมง50นะครับแล้วในซอยเฮลแลนด์ที่เฮลแลนด์ข้างสถานทูตเลยครับ ตรงนี้ครับ สถานทูตพม่า ถนนสาทรคนเยอะนี่4 โมงแล้วคนยังเยอะเลยครับข้างในยิ่งเยอะ มารับเรานึกว่านัด4 โมงเย็นได้4 โมงเย็นเปล่าจับบัตรคิวนะครับตอน4 โมงเย็น แล้วก็รอรับเอกสารตอนที่คิวเรามาถึงเนี่ย เพิ่ง ลำดับที่2เราได้ลำดับที่102ครับ ก็อีก100 คิวเราก็เลยเดินออกมาถ่ายคลิปอย่างนี้ นี่คือถนนอีกด้านหนึ่งนะครับนี่คือถนนที่จะไป สะพานตากสิน
รถติด
รถติดมากครับ เอารถมานี่ไม่แนะนำเลยเมื่อกี้ผมว่ารถมาน้ำบอกจากบ้านมา4 โมงเย็นเนี่ยนึกว่าโอเคละสบาย แถวบ้านก็ติดนี่ก็ติดจะติดหมดเลยนะครับไม่ใช่ไม่ติด ติดหมดทุกเลยทุกถนน ตรงนู้นจะเป็นข้ามสะพาน แม่น้ำเจ้าพระยาครับ จะลงไปดูราเมงไหมหรือจะรอตรงนี้ก่อน
ไม่รู้อ่ะ
น้องหอมหิวยังอ่ะ
คิดไม่ออกเลยตอนนี้
หิวยังหรือยังอิ่มอยู่
มันก็ยังรู้สึกแบบว่าหิวบ้างไม่หิวบ้างบอกไม่ถูกอ่ะ
นี่สถานีรถไฟฟ้าเซนหลุยครับ ปากซอยนี่คือสาทร11นะครับ ตึกเนี้ยไอ้ตรงสถานีรถไฟฟ้าเซนหลุยเนี่ย ตรงกับไอ้ใกล้ที่สุดกับ สถานทูตพม่าเลยนะครับ นี่น้องหอมกับสถานทูตพม่านะครับ นี่ครับ สถานทูตพม่าอยู่ตรงนั้น แล้วน้องหอมอยู่ตรงนี้ เราก็มาตรงนี้ กดเดินไปเดินมาสะดุด
ตอนนี้น้องหอมก็จะไปรับเอกสารที่สถานทูตนะคะ
พวกเราก็จะวาร์ปไปที่ชาบูต่อเลยนะครับ เริ่มมาที่ร้าน มู่หลาน ดูนะครับ เริ่มมีอาหารที่สั่งตาม เมนู
คนเยอะมากเลย
แล้วนี่ไง เราตักออกไปอันหนึ่งมันมีสองอัน มันมีอันที่เป็นกลมๆตักน้ำ
แม่ผมย่างเยอะไหมผมคุยเอา
โอเค นะ พี่ขอถ่ายก่อนแล้วกัน วันนี้ถ่ายน้องหอมนะครับ
จากที่เราไปที่นั่นมานะคะตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะกลับมากินอาหารนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะได้นะคิวเราไอ้ที่100 กว่านะใช่ไหมแล้วก็พอเราไปนั่งนะคะ ก็เร็วอยู่นะ ประมาณ5 โมงเย็นเนาะ5 โมงกว่า
คือ อันนี้คือเนื้อริบายอันนี้เป็นของย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มหม่าล่า นี่น้ำจิ้มหม่าล่าใส่งาครับ แล้วก็มีน้ำ ไม่จำกัดเวลานะครับ หัวละ499 บาทก็จะกิน ได้หลายอย่างครับ มีปลาแซลมอน มีกุ้งย่างเนย หอยเชลล์ย่างเนยอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้น้องหอมก็ง่วนจากการกินนะครับ เพราะว่าน้องหอมหิวมากครับ มันเป็นเลยเวลากินนะครับ ตอนนี้ก็กลับไปกลับมาเกี่ยวกับเรื่อง ปลาแซลมอนนะครับ ก็สั่งมาถาดหนึ่งก็จะมาเราสั่งจิ้มกันไปสองถาด แต่เขาก็เอามาใส่ถาดเดียวก็จะมี4ชิ้น มีหนังติดมาด้วยนะครับ ก็มีสั่งปลาเนื้อริบอาย กุ้งแม่น้ำ บ้องน้ำที่เป็นใส่ชีสนะครับ แต่ชีสเขาแปลกๆทำไมมัน ไม่ละลายติดตัวกุ้งก็ไม่รู้ หรือผมย่างไม่เป็นก็ไม่รู้ครับ เนี่ยน้องหอมก็ง่วนนะครับ
ทั้งหิวทั้งร้อนนะคะ เราสั่งอาหารเราต้องสแกน
เนี่ยได้สแกน
ถ้าพี่สแกนนะหอมจากกินนะคะ ถ้าพี่ทำเลย
ได้เดี๋ยวพี่จัดการให้ แล้วน้องหอมก็ดูแล้วกันแต่สั่งอย่างละอันก็พอนะ
ค่ะ อย่างละอันก็พอค่ะเดี๋ยวกิน ถ้าพี่ลูกชิ้นกุ้งใช่ไหมคะ
กุ้งครับ ลองทานดูจะได้ไหม ไม่จำกัดเวลาอยู่ชั้น3ของ ห้างสรรพสินค้าเซ็นจูรี่นะครับ สาขาอ่อนนุชครับ พอดีผ่านมานะครับ ก็เลยมาแวะทานที่นี่ รถติดมากเลยครับผมบอก เรื่องเรารอเนี่ย เราย่างไปเนี่ยย่างเนยไม่เห็นมันเป็นย่างเนยสักทีเลย ดูเป็นรูปในรูปนี่มันสวยงามมากเลยนะครับ ไม่รู้เขาเอาเนยมาวาง เอาไอ้นี่มาวางบนตู้เอาเนยมาวางก่อนเปล่าก็ไม่รู้ ลองวางดู นะครับว่าเอาเนยมาวางบนนี้ เพื่อให้เนยละลายหรือยังไง เราก็ไม่ทราบได้ น้องหอมกินแล้ว น้องหอมกินแล้วไอ้นี่ครับ ตอนนี้น้องหอมก็กิน ปลาแซลมอนนะครับคีบใหญ่เลย คีบไม่หยุดเลยครับเห็นไหมฮะตอนนี้ก็เอาที่คีบมาล้างแล้วเอาเนื้อไปกิน ย่างปิ้งๆกันอยู่เนี่ยครับย่างบนกระดาษนะครับ
ถ้าพี่เนื้อเนี่ยถ้าไม่ย่างมันไม่รอดนะคะ มันต้องย่าง
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเขาก็ต้องทำไปแล้วย่างบนกระดาษที่ดีเหมือนกันนะไม่เลว
ใช่ค่ะแต่
หอมก็ดูดน้ำแล้วก็มาดึกแล้วด้วยครับ ที่ร้านนี้ครับปิดรับออเดอร์ 3 ทุ่มนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ